สวัสดีค่ะ วิชาดนตรีนาฏศิลป์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า วันนี้นะคะ จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับประเภทของเครื่องดนตรีสากล ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เครื่องดนตรีสากลจะแบ่งออกได้ ห้า ประเภทใหญ่ๆด้วยกันนะคะ ประเภทที่หนึ่ง เป็นเครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องสาย String Instrument ประเภทนี้แบ่งออกได้สองประเภทย่อยนะคะ โดยประเภทแรกจะเป็นเครื่องสายแบบสี เช่น ไวโอลิน วิโอลา เซลโล ดับเบิลเบส สอง เป็นเครื่องสายแบบดีด เช่น ฮาร์ป ไล ลูต แบนโจ กีตาร์ แมนโดลินค่ะ สอง เป็นเครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องลมไม้ Woodwind Instrument เครื่องดนตรีประเภทนี้ก็แบ่งได้สองข้อย่อยเช่นกันนะคะ อันแรกเลยจะเป็นเครื่องเป่าลมผ่านช่องลม เช่น Recorder Piccolo Flute สอง จะเป็นเครื่องเป่าลมผ่านลิ้น เช่น Clarinet Saxophone สาม เครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องลมทองเหลืองนะคะ Brass Instrument เครื่องดนตรีประเภทนี้นะคะส่วนใหญ่จะทำจากโลหะผสมหรือโลหะทองเหลืองนะคะ เช่น คอร์เนต ทรัมเป็ต บิวเกิล ฟลูเกิลฮอร์น เฟรนช์ฮอร์น ทรอมโบน บาริโทน ยูโฟเนียม ทูบา ซูซาโฟน สี่ เครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องเล่นนิ้ว Keyboard Instrument เช่น เปียโน ออร์แกน ฮาร์ปคอร์ด คลาวิคอร์ด แอคคอร์เดียน อิเล็กโทน ห้า เครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องกระทบ Percussion Instrument เครื่องดนตรีประเภทนี้ก็จะแบ่งออกได้สองข้อย่อยนะคะข้อแรกนะคะจะเป็นประเภทที่มีระดับเสียงที่แน่นอนนะคะ เช่น ไซโลโฟน ไวบราโฟน มาริมบา ระฆังราว กลองทิมปานี สอง เป็นเครื่องกระทบที่มีระดับเสียงไม่แน่นอนค่ะ เช่น กลองใหญ่ กลองแต๊ก ฉาบ แทมโบลิน คลาวเบล คลาบาซ่า คองกา กิ่ง กลองชุด และบองโกค่ะ เนื้อหาในบทเรียนของวันนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ คุณครูก็มีใบงานให้นักเรียนเหมือนเดิมนะคะ ทำงานส่งคุณครูด้วยนะคะ คุณครูฝากงานไว้กับคุณครูประจำชั้น โดยคุณครูประจำชั้นของนักเรียนก็จะเอางานส่งที่ห้องไลน์ให้นักเรียนนะคะทำงานส่งคุณครูด้วยนะคะ ใครสะดวกปริ้นให้ปริ้นค่ะ ใครไม่สะดวกปริ้นให้คัดลอกลงในสมุดนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ